ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำเสิร์ฟพร้อมหมูลอยทีเด็ดยืนหนึ่งจะเป็นร้านไหนตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะใบตองพาทุกคนมาอยู่แถวตลาดวัดประดู่พุทธมณฑลสาย1นะคะเขาว่ากันว่าแถวนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวแท้ใช้มะนาวสดๆเป็นกระสอบกระสอบเลยแล้วเมนูเด็ดของเขาก็คือหมูลอยทุกคนวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหทำกันถึง300ชามได้วันนี้จะมาเปิดเคล็ดลับว่าขายก๋วยเตี๋ยวยังไงให้รวยกับร้านนี้เลยค่ะค่านิยมก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวแท้จ้า
ร้านก๋วยเตี๋ยวยืนหนึ่งในย่านพุทธมณฑลสายหนึ่งกับร้านข้านิยมก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวแท้โดยทางร้านมีหม้อน้ำซุปต้มแยกทั้งหม้อหมูและเนื้อซึ่งภายในร้านมีโต๊ะให้ลูกค้าเกือบ20โต๊ะเมนูให้เลือกมากมายทั้งต้มยำเกาเหลาน้ำตกน้ำใสราคาเริ่มต้นแค่25 บาท ราคาถูกจนกลายเป็นร้านขวัญใจของคนในย่านนี้ไปแล้วล่ะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปิดเคล็ดลับกับเจ้าของร้านข้านิยมก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสดกันเลยครับ
บุกเข้ามาที่ร้านแล้วนะคะสวัสดีพี่กิ๊ฟนะคะกับพี่ปอมนะคะที่นี่เขามี2หม้อทำไมต้องแยกเป็น2หม้อด้วยคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ อันนี้จะเป็นหม้อหมูค่ะก็คืออันนั้นจะเป็นหม้อเนื้อค่ะ
ก็คือแยกฝั่งเป็นหมูกับเนื้อเลยใช่ไหมเขาบอกว่าเมนูเด็ดของที่ร้านก็คืออะไรนะ
ใช่ค่ะ จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทรงเครื่องนะคะ
อันนี้คือเครื่องยำที่ปรุงไว้
อันนี้คือน้ำต้มยำอะค่ะ
ค่ะแล้วก็ใส่หมูสับลงไปเลย
ค่ะแล้วก็ใส่ถั่ว
ใส่ถั่วด้วย
อันนี้เพิ่มมะนาว
อ๋อ
จะมีตับนะคะ
ใส่เครื่องในด้วย
มีหมูเป็นหมูชิ้นนะคะแล้วก็ลูกชิ้น
ตับค่ะแล้วก็เป็น หมูชิ้น อันนี้ก็คือปรุงน้ำต้มยำเอาไว้
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะผสมในถ้วยแบบนี้แล้วค่อยเทลงไปในชามเนาะโว้น่ากินมาก
ใช่ค่ะ ก็จะมีเส้นจีนะคะค่ะแล้วก็จะมีหมูลอยแล้วก็ไข่
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะขออนุญาตเมนูนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำทรงเครื่องนะคะชามนี้เท่าไหร่อ่ะ
60 บาทจ้ะ
60 บาทถามเพิ่มเติมนิดนึงนะเสี่ยงจีอันเนี้ยมันทำให้แบบอร่อยยากแล้วเวลาเราเอามาแล้วเราต้องล้างยังไงทำความสะอาดยังไง
จริงๆของเรานี่ค่ะต้องล้างเกลือก่อนค่ะจนกว่ามันจะแบบหายเมือกค่ะแล้วก็แช่น้ำเอาไว้
เสี่ยงจีก็คือส่วนของไตหมูโดยหมูหนึ่งตัวจะมีไต2ลูกซึ่งมีลักษณะสีน้ำตาลอ่อนหากต้องการนำเสี่ยงจีไปประกอบอาหารจำเป็นต้องผ่าครึ่งและตัดเนื้อเยื่อด้านในออกเพื่อลดกลิ่นคาวของวัตถุดิบนั่นเองล่ะครับ
ความเด็ดของร้านเนี้ยใครมาต้องสั่งก็คือตัวหมูลอยถูกไหม
ใช่ค่ะ
หมูลอยขายดีขนาดไหน
ก็ลอยวันละ
วันหนึ่งประมาณ7-8 กิโลได้ครับ
แล้วมะนาวที่ใช้เป็นมะนาวสดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นถุงใหญ่ค่ะ
200 ลูกได้ครับ ประมาณ4-5 โลได้ครับ
และอีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือตัวน้ำซุปแยกแค่หม้อหมูกับเนื้อไว้ด้วยกันใช่ไหมงั้นเดี๋ยววันนี้ไม่ต้องมาถึงร้านแล้วอ่ะจะขออนุญาตเปิดสูตรน้ำซุป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้เลย
กับหมูลอยที่วันหนึ่งเนี่ยลอยกัน 3-4 โล
ค่ะ
ขออนุญาตเปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับกันวันนี้เลยจ้า
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เราอยู่กันที่ข้านิยมก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวแท้ร้านเด็ดย่านพุทธมณฑลสายหนึ่งต่อไปก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะพาไปเปิดเคล็ดลับน้ำซุปพารวยพร้อมด้วยหมูลอยที่ขึ้นชื่อของทางร้านขั้นตอนจะมีอะไรบ้างตามไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยววันนี้จะพามาเปิดสูตรน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวต้มยำพารวยกันนะคะ
อันดับแรกพอน้ำใกล้เดือดครับกระดูกลงไปก่อนเลย
ค่ะ
แล้วเราก็จะตามด้วยใบเตยน้ำตาลต้องใส่ประมาณ4 ก้อนครับ
ใบเตย ค่ะ นี่ค่ะสามเกลอที่ปั่นแล้วก็ใส่ลงไปด้วยเลย
ใช่ครับ
แล้วเราปิดไว้นานไหมคะ
ปิดจนกว่าน้ำจะเดือด
แปลว่าประมาณชั่วโมงนึงนะคะ
ครับชั่วโมงหนึ่งก็จะใช้ได้แล้ว
ก็จะสามารถนำไปใช้ได้เลย
ใช่ครับครับ
ทีนี้พอเราได้น้ำซุปเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอตัวที่ขายดีอีกอย่างคือหมูลอยงั้นเดี๋ยวไปดูการทำหมูลอยกันหน่อยว่าทำยังไงไปค่ะ
ครับ ได้เลย ได้เลยครับ
มาเปิดสูตรหมูลอยที่ลูกค้าติดอกติดใจกันดีกว่าโอเคงั้นผสมได้เลยใช่ไหมค่ะ
ครับจะมีหมูสับครับแล้วก็เป็นหมูเด้งจะผสมกัน
หมูสับและ ทำไมต้องผสมกันนะ
มันจะไปช่วยให้แบบว่านุ่มขึ้นแล้วทำให้เป็นเซตตัว
เกาะกัน
น้ำตาลลงไปในซอส
โอเคเสร็จปั๊บก็ลงไปเลย
แล้วก็ราดลงไปได้เลย ไปน้ำมันงาครับ
น้ำมันงานี้เพิ่มความหอมด้วยเนาะ
ใช่ครับ
สูตรนี้ใครเป็นคนคิดอ่ะพี่ปอม
คิดเอง
ก็เลยออกมาเป็นนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูลอยแล้วตัวแป้งมันนี่ช่วยอะไรคะ
ตัวนี้ทำให้เซ็ตเลย
ทำให้มันเซ็ตตัว
เซ็ตตัวแต่ว่าใส่นิดนิดเดียวนะครับไม่ต้องเยอะมาก
ค่ะคือมันต้องเอาไปนวดเอาไปฟาด
ใช่ใช่ก็แค่ยกขึ้นมาแล้ว อย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆประมาณสัก20 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
20 นาทีปั๊บ
แช่เย็น
แช่ตู้เย็น
ครับทำทิ้งไว้ถ้าเกิด1 คืนนี่ดีเลยครับ
โอ้โหพิถีพิถันตั้งแต่การทำน้ำซุปและการทำหมูลอยต่อไปตามน้องใบตองไปดูกันดีกว่าว่าวิธีการปรุงก๋วยเตี๋ยวต้มยำหนึ่งชามสูตรของที่ร้านจะทำยังไงตามไปกันต่อเลยครับ
เดี๋ยววันนี้จะสั่งเลยเป็นเกาเหลาหมูลอยทรงเครื่อง
ได้
นี่เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเวลาทำหมูลอยนะคะก็คือทำในหม้อแบบนี้เลยแล้วมันใช้เวลานานไหมกว่าจะสุกอ่ะพี่ปอม
ประมาณ2 ถึง 3 นาทีครับ
ใส่อะไรบ้างในนี้
ในนี้จะไม่มีใส่อะไรเลยจ้ะจะมีแค่
หมูลอยอย่างเดียว
หมูลอยอย่างเดียวก็หมูสับ
อันนี้คือต้มยำที่ปรุงรสไปแล้ว
ครับ
แล้วก็จะตักราดลงไปอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่
เสร็จเรียบร้อยค่ะน่าทานมากเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าค่ะ
และนี่ก็คือหน้าตาเมนูขายดีของทางร้านข้านิยมก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวแท้ว่าแต่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามน้องใบตองไปชิมกันเลยครับ
มาชิมกันค่ะทุกคนจัดเต็มมากนะคะเกาเหลาต้มยำมะนาวทรงเครื่องนะคะ80 บาท ตัวหมูลอยเขาอะนุ่มๆแล้วก็หอมน้ำมันงาต้มยำคือแบบปรุงมาดีมากคือจะเปรี้ยวนำนะคะหอมของมะนาวความหอมของถั่วลิสงคั่วผสมกันเป็นต้มยำแบบที่ถูกต้องอ่ะนี่ค่ะบะหมี่แห้งต้มยำหมูมะนาวทรงเครื่อง60 บาท บะหมี่เขาลวกมาพอดีอ่ะเครื่องในเขาทำดีมากนะไม่มีกลิ่นคาวเลยดีมากหมี่ขาวหมูต้มยำ60 บาท เซี่ยงจี้มันมีความเด้งๆกรอบๆผสมนุ่มๆพอมันชิ้นใหญ่หนามันกัดเข้าไปแล้วมันแบบเต็มปากเต็มคำอ่ะทุกคนมันไม่มีกลิ่นเหม็นคาวอ่ะอยากให้ลองเส้นเล็กน้ำตกแบบนี้25 บาทนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกคือเข้มข้นมากร้านเนี่ยเขาปรุงรสมาให้แล้วเนาะมีความแบบเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานร้านนี้คือปรุงรสมาได้แบบอร่อยพอดีแนะนำให้ชิมก่อนปรุงนะจ๊ะ
อิ่มอร่อยกับหลากหลายเมนูจากร้านข้านิยมก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวแท้กันไปแล้ว ต่อไปก็ได้เวลามาเปิดใจพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตของพี่ปอม กับมรสุมชีวิต ติดหนี้หลักแสน เปิดร้านหาเลี้ยงลูกๆ พร้อมดูแลพ่อที่กำลังป่วยเป็นมะเร็ง เกิดอะไรขึ้นไปฟังเรื่องราวนี้กันครับ
โอเค เงินทุนที่เราเอามาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมาจากไหน
งานประจำเลยครับพี่ทำงานประจำแล้วก็
เมื่อก่อนคือทำงานประจำด้วย
ใช่แล้วก็เก็บ
อ๋อเหรอ ก็คือเป็นเงินเก็บ
ใช่จนถึงวันหนึงก็แบบตัวเองเรามาออกมาหาทำกันดีกว่าก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรที่เราชอบกินอยู่แล้วด้วยไงครับขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยไปเองไปขายก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าเลย
ค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมาก่อน
มีผมมีแฟนแล้วก็มีญาติคนหนึ่งครับที่แบบมาช่วยตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำเลย
ค่ะทำไมถึงมั่นใจว่าจะออกจากงานประจำเพื่อมาขายก๋วยเตี๋ยว
เขาชอบทำกับข้าวอยู่แล้วว่าเป็นคนแบบมีฝีมือเราก็แบบเออก็น่าจะได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ อ่าโอเค ก็เลยไปเรียนแล้วก็มาเอาเงินทุนที่เป็นเงินเก็บมาเปิดร้านร้านแรกเนาะตอนนั้นเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกทำแล้วเท่าไหร่นะตอน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 19 บาท
19 บาทกำไรไม่มีเลยครับ
ก็งง
เงินมันไปตรงไหนนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเพิ่มราคาดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย
ตอนนั้นเราได้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายไหม
ตอนนั้นใหม่มากเลยพี่ก็ไม่ได้ทำลงทุนแล้วแบบพอเรามาแล้วเงี้ยเราก็แบบ
ไม่ได้ ทำ ก็ต้องสู้ไปเรื่อยๆค่ะ
สู้อะยังไม่อยากให้มันล้มลงไปอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้มันพัง
มันไม่ได้กำไรขายอยู่แบบนั้นน่ะนานไหม
ประมาณปีกว่าค่ะเพราะว่าเราออกมาทำแล้วเราก็แบบต้องทำให้สุดไปต้องไปเรื่อย
ใช่ไม่อยากให้มันล้มลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เริ่มแล้วเนาะมันก็ไม่อยากแบบถอยซะตั้งแต่มันยังไม่ประสบความสำเร็จเริ่มรู้ตัวเมื่อไหร่
ก็คือแฟนท้องลูกคนที่สองครับ จ้างพนักงานเพิ่มอีกคนนึงอันนี้ก็จะกลายเป็นสี่
แต่เรายังไม่ได้กำไรนะ
แล้วทีเนี้ยผมก็สุดๆแล้วมันก็ไม่มีเงินที่จะจ้างเขาอะแบบว่า ผมก็เลยบอกว่าผมก็เรียกคุยแบบผมขอโทษนะที่แบบว่ามันจ้างไม่ได้นะเพราะว่า
ค่ะ
ไม่มีเงินพอที่จะจ้างจริงๆอะไรครับ พี่ลองไปดูญาติพี่ไหมแบบเขาขโมยเงินพี่ทุกวันเลยนะอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า2,000 ถึง 3,000 บาท
ใช่ค่ะนานนานมาก
เกือบ2 ปีนะ
แล้วบอกเขาไหมคะ
จริงๆก็รอให้เขากลับบ้านก่อนแล้วเราค่อยโทรตามไปคุยอะไรจบแค่นี้แล้วกันก็ไม่ต้องมีอะไรมาผูกพันกัน
แล้วเราตอนนั้นเราย้ายร้านมาเป็นร้านนี้หรือยัง
พอน้าออกไปอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ยังไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่มีทุนอะไรเงี้ย
ค่ะ มีใครมาช่วยอีกไหม
จะมีพ่อผม
อ๋อคุณพ่อมาช่วย
ก็จะมาช่วยเก็บเงินด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ
โอเคแล้วตอนนี้คุณพ่อไม่ได้มาช่วยแล้ว
ใช่ครับพอดีพ่อป่วยเป็นมะเร็งพี่มะเร็งปอดระยะสี่
ใช่ค่ะ เป็นระยะก็เลย
แล้วคือ
ตอนนี้ก็ลามไปขึ้นสมอง
ก็อยู่ในกระบวนการในการรักษาอยู่
ใช่ ตอนนั้นมืดแปดด้านมากลูกกับเมียกินแต่ก๋วยเตี๋ยวกันอย่างเงี้ยทุกวัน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 ไม่
หรอ
ใช่ค่ะ
ได้ออกไปกินข้าวนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยของส่วนอะไรก็มีก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยวกันมาเกือบ 2 ปี
กิน
เกือบ2 ปี ตอนนี้เราแบ่งเงินเป็นไงต้องดูแลคุณพ่อด้วยถูกไหมพี่ปอม
ใช่ครับ ก็
ก็ดูแลพ่อด้วยแล้วก็มีค่าเทอมลูก
ค่าเทอมลูกค่าดูแลลูกอีก
สองคน ทีนี้พอเราอยากจะขยับขยายอ่ะเงินทุนมันไม่มีด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วเราต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยแต่คนเนี้ยที่บ้านเขาก็ทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะไรอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ
พี่สาวก็เลยบอกว่าเอางั้นเอาเงินของกูไปก็ได้เอาให้ยืมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทยอยคืนก็ได้อะไรเงี้ย
ยืมมาเยอะไหม
ก็หลักแสนครับเขาก็ให้ทุนมาปุ๊บก็เลย
ค่ะ
หาที่
ก็ได้มาเป็นตรงนี้
ใช่
ค่ะ
เรียกว่าด้วยความขยันและอดทนสู้ชีวิตทำให้ร้านประสบความสำเร็จแต่หนึ่งความเชื่อและความศรัทธานั่นก็คือการบูชาเซียนแปะและพระเจ้าตากเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังพร้อมกันเลยครับ
ผมว่าหลักๆผมจะมีเซียนแปะ
ค่ะเซียนแปะลงสี
ใช่กับสมเด็จเจ้าตากสิน
อ๋อพระเจ้าตากไปขอที่ไหน
ที่ทำมากินดี ถ้าอย่างพ่อตากผมจะไปที่วัดอินทรามครับเพราะมันเป็นแถวบ้านพอดีแล้วผมแบบเป็นเด็กแถวนั้นอยู่แล้วแถวตลาดพลูอยู่แล้วครับ
ค่ะ เราก็แบบนับถืออยู่แล้ว
ใช่นับถืออยู่แล้วนั่นแหละครับผมบอกขอให้ได้เจอที่ดีๆนะอะไรอย่างเงี้ย
ไปขอที่
ก็คือบูชาที่บ้านเลย
ใช่เซียนแปะก็เหมือนกันครับเซียนแปะ
แล้วเซียนแปะลงสีนี่ไปบูชาตอนไหน
มีคนแนะนำมา
มีคนแนะนำมาเกี่ยวกับค้าขายเหมือนกัน
ใช่มันเกี่ยวกับลองไปสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบไปก็ไปบูชาเป็นแบบ
ค่ะ
เป็นรูปเขามาอย่างเงี้ยแล้วก็ผมก็จะเป็นวันพระที่ผมก็จะ
รูปเป็นผ้ายันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหว้น้ำชาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ให้เซียนแปะที่บ้าน
ใช่ไว้ที่บ้านถ้ามีโอกาสก็จะไปหา
วันที่เปิดขายที่เนี่ยตอนแรกมันขายดีไหม
ก็ยังขายเรื่อยๆอยู่ค่ะแบบว่าก็ รอลูกค้าเพราะว่ามันเหมือนแบบมาใหม่ด้วยอะไรด้วยแล้วก็รอไปรอไปอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ร้านเรามีคนรู้จักมากขึ้น
อาจจะเป็นคนมาชิมแล้วก็บอกต่อบอกต่อแล้วก็มีคนมารีวิวด้วยอะค่ะก็อันนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนที่แบบขายดีมาก
มารีวิวอย่างเงี้ยหรอ ก็คือ ค่ะลูกค้ามารออ่ะมันรู้สึกยังไงบ้างจากวันที่แบบต้องนั่งกินก๋วยเตี๋ยวร้านตัวเองมา2 ปีอ่ะ
<laughs> รู้สึกว่าแบบว่า
ใจฟูเลยพี่ใจฟูรู้สึกว่า
วันนี้มันแบบว่าถึงคิวของเราแล้วเนอะที่มันจะแบบดีขึ้นจากที่โดนอะไรมาแบบหนักๆแต่ว่า
มันก็ เดินทางมาถึงวันที่ร้านมันแบบเป็นที่รู้จักเนาะลูกค้ามันอาจจะไม่ได้เป็นร้านแบบโด่งดังมากเลยอะไรแต่ว่าเราเห็นลูกค้าทุกๆวันน่ะ
ค่ะ ถึงเวลาของเรามั่งแล้วเนอะเราก็รอมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้มันเป็นวันของเราอ่ะเนาะมันถึงวันที่แบบ
<laughs> แบบโชคเข้าข้างเรามั่งแล้วเนอะ
โอเค อยากให้พี่กิ๊ฟบอกอะไรกับพี่ปอมหน่อยว่าโหแบบจับมือกันมาอดทนกันมาผ่านอะไรกันมาวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆเขาเป็นคนแบบว่าขยันมากอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าแบบว่าที่เรา ผ่านกันมาวันนี้ได้ก็เพราะว่าเขาเป็นคนแบบเอาการเอางานนะคะแล้วทำทุกอย่างอะไรเงี้ยอยู่ข้างๆกันจะทุกข์จะท้อก็แบบคุยกันตลอด
ผู้ชีวิตอย่างเนี้ยพี่ ขอบคุณ
ค่ะ
แล้วก็ลูกอีก2 คนเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
ใช่ มี8 ขวบคนหนึ่งแล้วก็ 3 ขวบคนหนึ่ง
ค่ะ อ๋อกำลังน่ารักเลยแล้วก็
ค่ะเป็นผู้หญิงทั้งคู่
ต้องเก็บเงิน
ทำให้ลูกขยันเพราะแบบลูกอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม ส่วนหนี้ของพี่สาวเราก็ทยอยจ่าย
ค่ะก็เขา
ใช่
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนี่
ทยอยทยอย
ดีขึ้นแล้วครับตั้งแต่พอเวลามีคนเริ่มรู้จักมากขึ้นก็เริ่มได้ทยอยใช้ไปบ้างแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมีมากก็ใช้มากถูกไหม
ใช่
ใช่
ช่วงไหนน้อยก็จ่ายน้อยเราไม่ได้มีดอกถูกป่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรายืมจากพี่สาวมาใช่ไหมคะโอเค
ใช่
ค่ะ
อะไรที่เราคิดว่ามันเป็นเคล็ดลับที่ทำให้เราเดินทางมาถึงวันนี้ได้
เป็นความสม่ำเสมอแล้วก็แบบมีวินัยนะคะตอนแรกมันไม่ดีก็ทำทำทำอยู่อย่างนั้นแล้ววันหนึ่งมันก็จะสำเร็จขึ้นมา
ค่ะ
Location ก็สำคัญมากครับ
ค่ะสุดท้ายฝากร้านหน่อยว่าร้านเราอยู่ตรงไหนเปิดกี่โมงคะ
ฝากร้านข้านิยมก๋วยเตี๋ยวมะนาวด้วยนะคะตรงนี้ที่วัดประดู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อินทราวาสซอย1อะค่ะเปิด 11 โมงปิดทุ่มหนึ่งค่ะอยู่ทุกวันพุธนะคะ
สุดยอดวันนี้ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ
ค่
ขอบคุณมาก
พี่กิ๊ฟพี่
ะ
ครับขอบคุณครับ
ปอมนะคะขอบคุณค่ะแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะเราได้เคล็ดลับไปแล้วนะว่าขายก๋วยเตี๋ยวยังไงถึงรวยเป็นเศรษฐีป้ายแดงแบบนี้ได้นะคะ